สวัสดีค่ะน้องนาค่ะชื่อเวจามีรสค่ะชื่อของน้ำหญิงค่ะ แล้วพบกับช่อง Funny Kids La-On Chiangrai
ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนจ๊อด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เหมือนม่อนแจ่มค่ะ
ม่อนแจ่มอยู่ข้างบนค่ะ นี่ม่อนจ๊อดถึงก่อนม่อนแจ่มค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดูวิวเขาสวยมากทุกคน ว้าว
มีเรือลำใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะมีเรือใบด้วย แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ต้องทำก็คือ
เราจะต้องไปซื้อตั๋ว
ต้องซื้ อตั๋วก่อนค่ะ ไป ว้าว Ticket here. เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
ล้างมือหรือยังเอ่ย
ไม่ได้ลา
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะ
เข้าแถว
อะไรนะ อะไรนะคะ
เข้าแถว
เข้าแถวค่ะ
แซงหน้ามีเกียวเลยแซงหน้ามีเกียว
แซงหน้าเลยได้ไหม
แซงหน้าไปเลย
ซื้อหวยกันค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ซื้อ ticket กัน อ๋อเหรอ
ไป
ลืมไป
เว้นระยะห่าง ตรงนี้ค่ะใครอยู่
นี่ค่ะ นี่คือค่าเข้าชมค่ะ อ๋อ ม่อนจ๊อดเขาบอกว่ามีกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยฮะ ค่ะ ticket ค่ะ ให้บริการทุกวัน 8 โมงถึง 1 ทุ่ม บัตรราคา 100 บาท เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีเข้าฟรี นี่ทุกคนหางบัตรเขายังแลกน้ำดื่มได้ด้วยน้ำดื่มม่อนจ๊อดฟรีคนละ 1 ขวด ระหว่างอยู่ในม่อนจ๊อดต้องใส่ wristband wristband ด้วย ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามาข้างใน บริการที่จอดรถฟรี
ใกล้สายแล้วนะคะ แต่ว่า
นี่ครับเป็น มีเกี้ยวไป เห็นรถตรงนั้นไหมคะ นี่รถเต่า นี่ค่ะมีเกี้ยวพ่อจ๋าถ่ายรูปให้ ตรงนี้ค่ะหนู เปิดไม่ได้ค่ะ เขาห้ามเปิดค่ะ โอ้รถเต่า ถ่ายรูปไหม อะไร
เราจะเข้าประตูแล้ว
ไป โอ้ไปดูดอกไม้ตรงนู้นไหม นี่เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปแบบไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ กับการถ่ายรูปกับรถเวสป้าและ บรรยากาศ
พี่นาขับรถ
พี่นาวขับรถแล้วให้น้องๆซ้อน มีเกี้ยวอย่างเดิมค่ะซ้อนหน้าค่ะ จะไปไหนกันเนี่ย
ได้จ้า
ซื้อไอติมเหรอคะ ว้าวบรรยากาศทุกคน โอ้เจอหมาตัวใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก ฮัลโหล ตอนนี้เราไปสู่ถนนเส้นทาง เรือใบสีขาวเห็นหรือยัง เห็นเรือใบสีขาวหรือยังคะ
อุ้ยไปนั่งได้อยู่
อยู่ตรงนู้น นั่งได้ไหม ไปถ่ายรูปได้อยู่มั้งพี่หมี ก็คุ้มราคาอยู่นะสำหรับ100 บาทแล้วได้มีมุมถ่ายรูปมุมเที่ยวที่หลากหลายมาก ตอนนี้เราจะไปเดินไป หาน้ำเย็นๆกินกันใช่ไหมคะ
Okay.
นี่ทุกคน เห็นตรงนี้ไหม
เราได้นั่งเรือแล้ว
เราไปดูฟู้ดทรัคกันก่อนนี่รถค่ะ
พ่อจ๋าค่ะไอศครีม
รถขายอาหารดูสิ มีไอศครีมด้วย มีอะไรบ้าง เกาลัดญี่ปุ่นด้วยนะ
ฮะคนละญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็มีฟู้ดทรัคตรงนี้ แล้วก็มีที่นั่งกิน สำหรับทุกคนได้พักผ่อน หลังจากร้อนๆมา เด็กๆมาต่อคิวซื้อไอติมกันค่ะ
นมหนึ่ง
อะไรนะคะ กินอะไรนะคะ
ไอติมมีเกี๊ยว
อ๋อเหลือแต่วานิลากับช็อกโกแลตเอาอะไรคะ
วานิลา หนูเอาวานิลาค่ะ
มีเกี๊ยวอะไรคะ
หนูเอาช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ไม่มี <laughs> เขาบอกเหลือวานิลากับช็อกโกแลต
เอาวานิลาสองเหรอคะวานิลาหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่ง
เกี๊ยวอะไร
วานิลาหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่ง
ช็อกโกแลตกับวานิลา เอาช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตสองค่ะวานิลาหนึ่งค่ะ
ช็อกโกแลต มีร้านไอติมมีคนละครึ่งด้วยนะ
โอ้
โอ้ไอศครีม
ช็อกโกแลตสอง
นี่ค่ะเด็กๆหลังจากร้อนมาค่ะ
วานิลาค่ะ
ซัดไอติมค่ะ ซัดไอติมแล้วหายเหนื่อยเลย
เอาอีก
เอาอะไรคะ
อยากกินถ้าหมดแล้วเอาอีก
โอ้โหขนาดนั้น
เราจะกินแตงโมปั่นอีกค่ะพ่อจ๋ากินนะคะ
คุณพ่อจ๋าสั่งมาแล้วค่ะแตงโมปั่นค่ะ
เหมือนหนูเลย ตอนนี้ลมเย็นมากเลยค่ะ
ลมเป็นไงตอนนี้อะไรอยู่ใกล้เราคะ
เลือดจอย
เฮ้ยนี่เป็นไร มาดูเรือยอชแล้ว โอ้นี่ค่ะ
เรือที่เขาเอาไปทำสงครามเหรอคะ
สุดท้ายแล้วเขาให้เรามาถ่ายรูปเป็น prop เฉยๆค่ะเขาไม่ให้เรานั่ง เนี่ยถ่ายรูปเป็น prop จอด ตรงนี้ค่ะ
พ่อจ๋าคะ
ค่ะ
อันนี้คือเรือสนามรบเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่เรือยอชเรือ ก็ออกทะเลได้ไปที่ไหนได้ค่ะ ต่อไปค่ะสถานที่ต่อไปเป็นร้านกาแฟดีบอสโก้
ร้านกาแฟดีบัสเซอ ร์
ดีบอสโก้ค่ะ
กระดาษ
โอเคมีสะพานให้ข้ามด้วย
ขอดูนี่ไงเรือลำเล็กค่ะ
อ๋อนี่ไง รอด้วย ไส้เดือนโอ้ลมเย็นดีมากเลย ไม่ใช่เลย ไม่เกี่ยวทรงผมเสียค่ะ <laughs> โอ้ลมเย็นมาก
ต้องไปตรงนั้นนะคะ เจอน้ำพุด้วยอ่ะ
มีน้ำพุด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะหรอกพ่อจ๋าค่ะหนูเป็นแผลค่ะเลือดออก
อร่อยค่ะ ค่ะ วายไม่ใช่สตรอเบอรี่ค่ะ
ไม่ใช่ มันคือสตรอเบอรี่ค่ะ
อากาศดีมาก
เฮ้ยมันมีฟองออก
เฮ้ยมีไฟไหม้ด้วยเหรอตรงนั้น
โอ้น้ำร้อนมากเลยเจ้าหมี
ใช่เหรอ
ร้อน เย็น เดือด
ไปดูน้ำตกไหมน้ำตกไหม
โอ้ยอยากจับ
เอาไปดูนี่ดีกว่าร้านกาแฟมีอะไรกันบ้าง
ขอดูควันก่อนได้ไหมคะ
หอมกาแฟเลย โอ้โหแต่งร้านสวยมาก ว้าวร้านน่านั่งมาก มีเกี๊ยวกินกาแฟอะไรดีคะ ทำไมคะ <laughs>
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับม่อนจ๊อดนะคะ
สนุกไหมคะเด็กๆแต่ร้อนไปนิดนึงใช่ไหม
สนุก ไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ
ร้อนไปนิดนึงใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายให้ถึง
สำหรับน้องๆที่มีมือถือหรือแท็บเล็ตอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราได้ทางช่อง Funny Kids นะครับ